การทรงตัวของนาง ยืนหนึ่งค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์กันดังสิเด้อพี่น้อง โอ้ เพลงนี่ม่วนเลย
ได้พ้อกันแล้วแท้แท้ แต่สิทธิ์ดูแล
ให้น้องพาไปซื้ออัน
สา
สะเทือนไหนเด้อค่ะ
บ
บ่นี้บ่มีไม้กันสั่นเนาะ
่แม่นอ้าย
ให้น้องชายพาไปซื้ออัน
แม่นว่าสิ
สังฆทานให้แม่ก่อนจะกลับ
หัวใจ จากนี้